กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยและวัยรุ่นคามวยทุกคนด้วยครับผม วันนี้ ผมก็จะมา บอกนะครับ เรื่องนินทาชาวบ้านนะครับ แต่ตัวเองก็คือแบบ ดีจริงๆเลย ผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่า ผมใช่ไหมครับ ไปเรียนโรงเรียนกีฬามาใช่ไหมครับ แล้วแบบ คือแบบคนที่ไปเรียนข้างนอก เรียนมาต้องเก่ง ต้องเล่นบาสเก่งอะไรแบบนี้ ไปซ้อมข้างนอกต้องเก่ง แล้วแบบ ผมก็กลับมาแข่งให้หมู่บ้านนะครับ ตอนนั้นจำได้ว่าผมไปแข่งที่รุ่งอรุณนะครับ ผมจำได้เลย ไปแข่งที่รุ่งอรุณ แล้วแบบแมตช์แรกชนะก็ โอ้โห ไม่มีใครว่า มีแต่คนแบบดีดี ดีเล่นดีจังเลย เล่นดี พอถึงแมตช์ที่แบบ พวกผมแพ้นะครับ มันมีใครไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้ยินนะครับว่าใครนินทาผม แต่ว่ามีคนหนึ่งมีรุ่นพี่คนหนึ่งมาเล่าให้ผมฟัง บอกว่า แม่ง ไปเรียนมาได้ไงวะ แค่นี้ยังชนะไม่ได้เลย ไปเรียนมายังไงวะ ผมจะบอกนะครับ ไปเรียนข้างนอก ไปซ้อมข้างนอก ไม่ได้หมายว่าจะเก่งครับ ผมก็ซ้อมแบบคนทั่วไปครับผม ซ้อมแบบคนทั่วไป วิ่งแบบคนทั่วไปครับ ผมไม่ได้ไปโรงเรียนกีฬาแล้วแบบ วิ่งเร็วขึ้น ไปโรงเรียนกีฬาแบบกลับมาแล้วมี5แขนอะไรแบบนี้ครับ มี3ขาอะไรแบบนี้เหรอครับ มันก็มี2มือ2ตีนเหมือนกันนะครับ 2มือ2ตีน เขาก็มีเหมือนกัน 2แขน2ขาเหมือนกัน มันแพ้มันชนะมันก็แบบเรื่องธรรมดาครับ เรื่องกีฬา แต่ว่าแบบ ด่าแบบเหมือนคนที่นินทาผม พวกผมแบบว่า ส่ง แบบให้ค่ารองเท้าผม ให้ค่า ตั๋วเครื่องบินผมไปเรียน หรือว่าให้ค่าแบบ ค่ากินค่าหอทุกเดือนให้ผม อะไรแบบนี้ครับ ที่แบบ คนอื่นเขาก็ไปเรียนเหมือนกัน เขากลับมาหมู่บ้านอื่นเขาไปเรียนเหมือนกันครับ ไม่ใช่แค่แบบพวกผมไปเรียน มันก็มีคนเก่งๆตั้งเยอะ หรือว่าเหมือนแบบไปซ้อมโรงเรียนกีฬากลับมาแล้วแบบมีปีกอะไรแบบนี้ครับ ทุกคน ผมก็ไม่อยากจะพูดนะเรื่องพวกนี้ก็แบบ คนพวกนี้ก็แบบว่า มีปากก็ไว้พูดนะครับ พวกนี้ แบบ เอาแต่คนอื่นนะครับ พูดแต่คนอื่น แต่ตัวเองก็ แบบว่าถ้าเป็นคนที่แบบ ส่งผมไปเรียน หรือว่าให้ตังค์ผมอะไรแบบนี้พูดแบบว่ามึงไปเรียนไงวะกลับมาได้แค่นี้อันนี้ผมแบบจะเก็บมาคลิปนะ แต่ว่าคนที่นินทาผมเขาคือใครผมยังไม่รู้เลยครับเขามานินทาอะไรแบบนี้เขาตังค์ยังไม่ให้ผมสักบาทเลย เกินไปครับบางทีแบบ มันอาจจะผ่านมาแบบ ปีสองปีแล้วแต่มันยังจำอยู่นะครับ แบบว่าใครก็ดีผมใครดีกับผมผมก็ดีกลับนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ดีก็แบบบางคนมันก็แบบเกินไปครับ แบบว่าต้องออกไปเรียนข้างนอกอย่างงู้นอย่างนี้ผมรู้ครับพวกคุณคาดหวังอะไร คาดหวังในตัวพวกผมแบบออกไปเรียนข้างนอกก็ต้องเก่งกลับมา พวกคุณก็ต้องรู้ครับว่าแบบกีฬามันก็ต้องมีแพ้มีชนะอะไรแบบนี้ครับไม่ใช่แบบมาด่าคนอื่นมั่วซั่วมานินทาคนอื่นมั่วซั่ว แบบนี้มันก็ไม่ได้นะครับ ผมฝากไว้นะครับ ถ้าคุณแบบ คนแบบนี้มันนินทาคุณนะครับผมบอกมันไปเลยครับบอกว่า กูใช้ตังค์มึงไปเรียนเหรอครับ หรือว่ามึงซื้ออะไรให้กูครับ แค่นี้แหละครับ ผมจะมาบอกแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณครับ